ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับงานปะยาง ต้องมีตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยมันจะทำให้ ยางและขอบกระทะนั้นลื่นนะครับ ปล่อยลมยางออกก่อน ขันน็อตเบอร์สิบสองตัวนี้ออกนะครับ ฉีด น้ำนะครับผสมซันไลต์เนี่ยเรามือบีบนะครับ ให้มันมีช่องว่าง แล้วเราก็บีบ ใส่ไปให้ทั่ว ให้ยางเนี่ยมันลงขอบ ลงขอบในลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเราบีบให้มันลงขอบ เท่าที่จะทำได้ เท่าที่จะลงได้ พอยางมันลงไปอยู่ตรงขอบกลางแล้วนะครับ อยู่ตรงกลางเนี่ย มันจะทำให้จุดนี้ต่ำลงไป และมันจะทำให้ฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยหลวมนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามหลวมหรือหย่อน เสียบอันแรกเข้าไปก่อน พอเสียบอันที่สองนะครับ ให้เว้นระยะอย่าไปห่างอย่างนี้นะครับ ถ้าห่างเยอะๆ มันก็จะยิ่งออกยากนะครับ ให้ค่อยๆกินนะครับ คือตัวนี้เสียบงัดออกมาแล้วก็ค้างไว้นะครับ บางคนอาจจะใส่พร้อมกันเลย คือใส่หนึ่งใส่สองแล้วงัดพร้อมกันสองอัน ให้งัดตัวนี้ก่อน พอมันเริ่มอ้าขึ้นมา เหล็กอันที่สองก็งัดตามมา อ่า แล้วก็อันนี้ก็ค้างไว้แล้วก็งัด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 ต่อมา ช่วงแรกเนี่ย ถ้ายางมันแข็งมาก ให้งัดถี่ๆนะครับ วางตำแหน่งถี่ๆพองัดออกมาปั๊บ เสียบเข้าไปถี่ๆเสียบเข้าไปถี่ๆอย่างนี้นะ อย่าไปงัดห่างทีเดียวนะครับ อย่าไปโลภมากงัดห่างทีเดียว มันจะ แข็งและแน่น บางครั้งยางนอกเก่าๆเนี่ยทำให้ ลวดขอบยางเนี่ยขาดได้นะครับ